สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอดีๆต้อนรับเพื่อนๆเข้ามาสู่วิดีโอชุดพิเศษนะครับ วิดีโอชุดนี้เนี่ยผมจะทำขึ้นเพื่ออธิบายนะครับแผนรายได้แบบ Twin Network หรือที่เรารู้จักกันก็คือแผนรายเดือนนั่นเอง เนื่องจากว่าเพื่อนๆนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจลึกซึ้งนะครับว่าแผนรายได้ช่องทางนี้เนี่ยมันมีมูลค่ามหาศาลแค่ไหน รวมไปถึงนะครับมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับในการรับรายได้ของแผนรายได้แบบ Twin Network หรือว่าแผนรายเดือนนั่นเองอ่ะเรามาดูกันเลย แผนรายได้แบบ Twin Network คืออะไรนะครับ แผนรายได้แบบ Twin Network นะครับก็คือแผนรายได้แบบรายเดือนนั่นเอง โดยคิดจากคะแนนนะครับ 425 PV แรกในการบริโภคของเครือข่ายผู้บริโภคใต้องค์กรของเราทั้งหมดนะครับ คิดออกมาเป็น 2% เนี่ยลึกลงไป 30 ชั้น ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับเคยดูวิดีโอแผนการตลาดนะครับที่ผมเองบรรยายก็ดีหรือว่าแอดมินท่านอื่นๆเนี่ยบรรยายก็ดีนะครับ เราจะสังเกตว่าการที่เราจะขึ้นตำแหน่ง GD หรือว่าตำแหน่ง Go ได้เนี่ยเราจะต้องซื้อกินซื้อใช้นะครับหรือขายอะไรก็ได้เนี่ยใส่รหัสของตัวเราเนี่ยให้ครบ 3,825 PV ถูกต้องใช่หรือไม่ครับ แต่ทำไมเวลาเราคำนวณแผนการตลาดแบบ Balance Team หรือว่าแผนรายวันเนี่ยมันใช้คะแนนเพียงแค่ 3,400 PV แล้วไอ้ 425 PV ที่เหลืออยู่เนี่ยมันไปไหนนะครับ ก็นี่แหละครับถูกตัดเอามาเป็นแผนรายเดือนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนการตลาดของบริษัท Join&Coin นะครับมันจะซ้อนกันอยู่ระหว่างแบบ Balance Team กับแบบ Twin Network นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับแผน Twin Network เนี่ยถ้าเป็นแผนการตลาดแบบสากลเนี่ยเขาเรียกว่าแผน Uni Level นะครับคือโตข้างเดียวก็ยังมีรายได้ เพราะว่าแผนการตลาดช่องทางนี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องจับคู่นะครับก็คือใครก็แล้วแต่เนี่ยใต้องค์กรที่เพื่อนๆสร้างเอาไว้นะครับที่เป็นเครือข่ายผู้บริโภคของเพื่อนๆเนี่ย ไปซื้อกินซื้อใช้นะครับหรือว่าขายอะไรก็ได้ 425 PV แรกของเขานะครับจะถูกหักมาเป็น 2% ให้กับเราเนี่ยลึกลงไป 30 ชั้นครับ คราวนี้นะครับเรามาดูเงื่อนไขในการรับรายได้จากแผนการตลาดแบบ Twin Network กันบ้างครับ เงื่อนไขนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยจะมีอยู่ 2 เงื่อนไข 1 ก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีการบริโภคนะครับหรือขายสินค้าอะไรก็ได้เนี่ยใส่รหัสของตัวเองเนี่ยให้ครบนะครับ 425 PV แรกนะครับ เพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์นะครับในการรับรายได้แผน Twin นะครับของเดือนนั้นๆ ถามว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการบริโภคครบ 425 PV แรกนะครับในเดือนนั้นเนี่ยของเพื่อนๆเนี่ยแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เกิดอะไรครับ เพื่อนๆก็ยังคงรับรายได้ตามแผนการตลาดแบบ Balance Team ปกติ แต่จะไม่ได้รับรายได้ตามแผนการตลาดแบบ Twin Network นั่นเองครับ หรือนะครับเงื่อนไขที่ 2 คือ หากรหัสสมาชิกนั้นของเพื่อนๆนะครับมีรายได้รวมกันในเดือนนั้นเนี่ยเกิน 3,000 บาท บริษัทก็จะทำการหักนะครับ เงินนะครับ700 บาทเพื่อไปรักษาสิทธิ์แล้วก็รับรายได้ในแผน Twin Network โดยอัตโนมัติครับแล้วก็สามารถขอเบิกสินค้าเนี่ยเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงเนี่ยขวดเล็กได้ฟรี1ขวดนะครับที่สาขาไหนก็ได้ ถ้าเกิดรายได้เราถึงเนี่ยบริษัทจะรักษาสิทธิ์ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับแล้วเราก็สามารถรับรายได้จากแผน Twin เนี่ย 2% ลึกลงไป30ชั้นได้เลยครับปล.นะครับโดยรายได้แผน Twin Network เนี่ยเขาจะจ่ายนะครับทุกๆวันที่8ของทุกๆเดือนนั่นเอง เพื่อนๆหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยรายได้ช่องทางนี้มันอาจจะดูน้อยนะครับเพราะว่า425 PV เนี่ยเอามาคำนวณแล้วมันจะเป็นเงินเพียงแค่ 8.50 บาทเท่านั้นเอง แต่อย่าไปดูถูกมันนะครับ เพราะว่าถึงวันหนึ่งที่เพื่อนๆมีองค์กรเยอะๆเนี่ยไอ้เงิน 8.50 บาทเนี่ยอาจจะกลายเป็นเงินหมื่นเงินแสนก็ได้ เพราะว่ามันมีกรณีตัวอย่างมาแล้วหลายกรณีนะครับบางคนเนี่ยองค์กรโตไปข้างเดียวไม่ได้ทำ3ปี4ปีนะครับ เพียงแค่ซื้อสินค้านะครับทุกเดือนเนี่ยเดือนละ425 PV ก็สามารถรับรายได้ช่องทางเนี้ยเดือนหนึ่งก็หลายหมื่นบาทอย่างตัวผมเองนะครับของผมเนี่ยรายได้ในแต่ละรหัสเนี่ยมันเกิน 3,000 บาทในเดือนนั้นอยู่แล้วบริษัทก็หักไปโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็สามารถที่จะ1มีสินค้าบริโภคฟรีนะครับ1ขวดเล็กต่อ1รหัสที่ผมรักษาสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัติ2คือผมก็ยังรับรายได้แผน Twin Network เนี่ยตกประมาณเดือนหนึ่งก็เกือบ 20,000 บาท นะครับมันคุ้มไหมโคตรคุ้มเลยถูกไหมครับบางทีหักไปแค่700 บาทแต่เราได้รายได้กลับคืนมาเนี่ย 2,000 3,000 บาทต่อรหัสนะครับรวมไปถึงยังได้สินค้ามาบริโภคฟรีอีกด้วย ผมว่าโคตรคุ้มเลยนะครับเพราะว่ารวมๆกันแล้วเนี่ย15 รหัสของผมเนี่ยรายได้ในแผน Twin Network เนี่ยตกประมาณเดือนหนึ่งก็เกือบ 20,000 บาทบางเดือนก็ 20,000 กว่าบาทนะครับบางคนเนี่ยเฉพาะรายได้แผนการตลาดช่องทางนี้เดือนหนึ่ง 5-6 หมื่นก็มีเพราะฉะนั้นอย่าไปดูถูกมันแรกๆมันอาจจะดูน้อย นะครับ เรามาดูแผนรายได้นะครับในแผน Twin Network นะครับที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าเวลาเราฟังแผนการตลาดที่ไม่ว่าใครจะบรรยายก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอใน YouTube ก็ดีหรือว่าเราไปฟังตาม OPP ตามสาขาก็ดีเนี่ยเขาจะมักจะพูดเพียงแค่ว่าถ้าเกิดว่าเรา รักษาสิทธิ์นะครับในเดือนนั้นเนี่ยมีการซื้อกินซื้อใช้นะครับหรือบริโภคสินค้าครบนะครับตามเงื่อนไขแรกแล้วก็เงื่อนไขที่2ก็คือถูกหักเงินโดยอัตโนมัติเนี่ย425 PV เนี่ยเราจะได้ 2% เนี่ยลึกลงไป30ชั้นถูกต้องไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยแผนการตลาดแบบ Twin Network เนี่ยมันมีการจ่ายเงินที่มากกว่านั้นครับ เดี๋ยวเราจะมารู้กันนะครับในวิดีโอบทเรียนนี้ซึ่งผมจะมาผ่าแผนให้ดูเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยแผนการตลาดแบบ Twin Network เนี่ยมันจ่ายเยอะยังไงแล้วมันคุ้มยังไงนะครับ แผนการตลาดแบบ Twin Network นะครับไอตัว 2% ลึกลงไป30ชั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วแต่รู้ไหมครับว่าตั้งแต่การบริโภคคะแนนที่426นะครับ PV เนี่ย ไปจนถึงคะแนนที่ 800 นะครับ 49 แต่ไม่เกิน 850 PV นะครับ เพื่อนๆจะได้รับเงินคืนอีก 30% จากคะแนน PV ที่เกินมาจาก 425 PV ครับ เช่น ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีการบริโภคนะครับ สินค้าในแผน Twin Network เนี่ย 500 PV ก็แสดงว่ามันเกินมา 75 PV ถูกต้องไหมครับ ก็ให้เอา 75 PV ตรงนั้นแหละเอาไปคูณ 30% ครับ ก็จะได้เป็นเงินคืนมานะครับในแผน Twin Network รวมไปถึงนะครับ เพื่อนๆยังกินชั้นลึกนะครับ ตั้งแต่ชั้นที่1ถึง30เนี่ยเพิ่มอีกชั้นละ 1% ครับ โอ้มหาศาลเลยถูกต้องไหมครับ อีกชั้นละ 1% เลย รวมไปถึงนะครับไอ้425 PV 2% เนี่ยเราก็ยังคงรับอยู่ปกติ คราวนี้นะครับถัดมานะครับสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการบริโภคนะครับมากกว่า 850 PV หรือว่าเท่ากับ 850 PV เพื่อนๆนะครับยังได้ เงินคืนนะครับอีก 50% จากคะแนน PV ที่เกินมาจาก 850 ครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆนะครับเดือนนี้เนี่ยซื้อสินค้านะครับใส่แผน Twin Network เนี่ยหรือว่าแผน 2 เนี่ย ทั้งหมด 1,000 PV ก็เกินมา 150 PV ถูกต้องไหมครับ ก็ให้เอา 150 PV ตรงนี้แหละเอามาคูณ 50% นะครับ ถ้าคูณ 50% ก็น่าจะเป็นเงินประมาณ 75 บาทนะครับ ก็จะคืนเข้าไปในแผน Twin ให้กับเราเลย ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าคะแนน PV ตรงนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวกับคะแนนของแผน Balance Team เวลาเพื่อนๆซื้อสินค้านะครับ ก็ต้องซื้อใส่แผน 2 หรือว่าแผน Twin Network นะครับ ถึงจะเอามาคำนวณในแผนการตลาดตรงนี้ โอเคไหมครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยยังได้กินชั้นลึกนะครับ ตั้งแต่ชั้นที่1ถึง30เนี่ยเพิ่มอีก 1% นะครับ ถ้าเกิดบริโภคสินค้าในเดือนนั้นเนี่ยเท่ากับ 850 หรือว่ามากกว่า 850 PV ในแผน Twin Network นั่นเอง แต่ยังไม่พอครับ สิทธิประโยชน์ข้อที่3เนี่ยตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆ คือเมื่อเพื่อนๆบริโภคสินค้านะครับ ซ้ำเนี่ยในแผน Twin Network เนี่ยติดต่อกันนะครับ ครบ 3 เดือนนะครับ มากกว่า 850 PV หรือว่าเท่ากับ 850 PV เนี่ยติดต่อกันครบ 3 เดือน จะได้เงินนะครับจากกองทุนรวมนะครับ PV ในแผน Twin Network เนี่ยตลอดระยะเวลา 3 เดือนเนี่ยบริษัทจะแบ่งให้เพื่อนๆเนี่ย 5% 5% นี้ไม่น้อยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีคะแนน PV ในแผน Twin Network เนี่ย ประมาณนะครับ โดยประมาณเนี่ยต่อเดือนประมาณ 10 ล้านกว่าคะแนน แล้วเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับ คือถ้าเกิดใครรักษาสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยติดต่อกันครบ 3 เดือน ก็คือซื้อ เดือนละ 850 PV ไปเดือนละ 850 PV เนี่ยครบ 3 เดือนเนี่ยเราจะได้ 5% สมมตินะครับ 5% ของ 10 ล้าน PV นะครับของคะแนนแผน Twin Network ปัจจุบันเนี่ยมันเท่ากับเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ประมาณ 500,000 ถูกต้องไหมสมมติเนี่ยทั้งบริษัทเนี่ยมีคนรักษาสิทธิ์ผ่านแค่ 5 คน เพราะว่าไม่มีใครสนใจเลยว่าจะต้องซื้อเข้าแผน Twin เดือนละ 850 PV สมมติมีแค่5คนที่รักษาสิทธิ์ครบติดต่อกันได้3เดือน บริษัทก็เอา 500,000 ตรงนี้เอามาแบ่งจ่ายให้กับ5คนครับก็รับไปเลยคนละแสน ยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นแล้วเพื่อนๆลองนึกภาพดูนะครับถ้าคนในบริษัทหันมาบริโภคนะครับในแผน Twin Network เนี่ย คนละ850 PV 850 PV ทุกเดือนน่ะกองทุนรวมตรงนี้มันจะมหาศาลขนาดไหนแล้วถ้าเกิดแบ่งมา 5% เนี่ยโดยที่เพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีองค์กรไม่ได้มีอะไรเลยเป็นผู้บริโภคอย่างเดียวเนี่ย แค่บริโภคอย่างเดียวก็สามารถเกิดรายได้จากกองทุนตรงนี้ได้ครับ 5% ติดต่อกันครบ3เดือนนั่นเองนะครับแต่ต้องมีคะแนน PV นะครับมากกว่านะครับหรือเท่ากับ850 PV ในแผน Twin Network นะครับขึ้นไปเท่านั้นแล้วก็พร้อมรับสิทธิประโยชน์ตั้งแต่ข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ครบหมดเลยครับ เห็นไหมครับแผน Twin Network เนี่ยอย่าไปดูถูกมันนะครับเอาแค่เฉพาะ425 PV แรกที่เราได้ 2% เนี่ยบางคนนะครับรับไปเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งก็หลายหมื่นบาทแล้วแรกๆอาจจะดูน้อยนะครับรหัสละ8.50 บาทแต่พอองค์กรเราเยอะมีเป็นหมื่นๆรหัสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมหาศาลแล้วก็แผนการตลาดตรงนี้เนี่ย ผมถือว่าเป็นแบบ passive นะเพราะว่า มันโตข้างเดียวเราก็ยังมีรายได้ไม่ต้องเอามาจับคู่ถูกต้องไหมครับใครจะไปรู้ว่าเกิดวันดีคืนดีไปเจอเพชรไว้1เม็ดนะครับแล้วมันโตไปข้างหนึ่งองค์กรขยายไปเป็นแสนไปเป็นหมื่นรหัสเนี่ย แล้วเราสามารถกินลึกลงไปได้ 2% เนี่ยรหัสละ 8.50 บาทเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นทุก425 PV แรกของทุกคนใต้องค์กรถูกหักมาให้เรา 2% แล้วถ้าเกิดใครบริโภคตั้งแต่426นะครับถึง849 PV นะครับใส่รหัสตัวของตัวเราเองที่เราบริโภคเนี่ยเราจะได้อีก 1% บริโภคตั้งแต่850 PV ขึ้นไปเนี่ยก็ได้อีก 1% รวมไปถึงติดต่อครบ3เดือนก็ได้กองทุนรวมอีก 5% โคตรจะเยอะเลยนะครับนี่แหละครับแผนรายได้แบบ Twin Network นะครับที่ต้องบอกก่อนว่า join Coin จ่ายเยอะมาก ตั้ง30ชั้นเลยนะโดยปกติที่ผมเจอเนี่ยเต็มที่ก็7ชั้นถึง9ชั้นก็เต็มที่ละแต่ join Coin จ่าย30ชั้นเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลงสนามจริงกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูความคุ้มค่านะครับของแผนการตลาดแบบ Twin Network ครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูของจริงกันในสนามจริงเลยครับ อ่ะโอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้เวลามันลงสนามจริงกันแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเปิดมาที่เว็บ con นะครับ .co.th ได้เลยนะครับซึ่งเป็นเว็บเช็คสายงานนะครับที่เราเข้ากันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วถูกไหมครับที่เอาไว้ใช้เช็คสายงานนะครับใช้เช็ครายได้แบบแผน balance team หรือว่าแผนรายวันนั่นเอง ก็ให้เพื่อนๆนะครับใส่รหัสสมาชิกของเพื่อนๆได้เลยครับ รหัสของเรานะครับจะขึ้นต้นด้วย ABC นะครับ THK H แล้วก็ MY เนี่ยเราก็ใส่ด้วยนะครับแล้วก็ใส่เลขข้างหลังนะครับ6ตัวแล้วก็ตามด้วย password นะครับแล้วกด login เข้าไปได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าตาเป็นผังสายงานประมาณนี้นะครับ ซึ่ง หน้าตาผังสายงานเนี่ยก็จะเป็นไปตามที่เพื่อนๆเนี่ยได้สมัครเข้าร่วมธุรกิจเลยนะครับ ว่าใครมีกี่ศูนย์ธุรกิจนะครับ ใครมีกี่ GD นะครับ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นในหน้าจอนี้เนี่ยที่เป็นตัวสีแดงๆนะครับ ก็คือรหัสที่ได้ขึ้นตำแหน่ง MDP แล้วนั่นเอง ซึ่งในขณะที่ผมได้อัดวิดีโอตัวนี้อยู่นะครับ ผมก็ได้ขึ้นไปแล้ว 3 ตำแหน่งนะครับ ก็คือ 1 Director แล้วก็ 2 Manager นั่นเองนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ของวิดีโอนี้นะครับ ที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือวิธีการเช็ครายได้นะครับ จากแผนการตลาดนะครับ แบบ Twin Network นั่นเอง ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่เมนูนี้เลยครับ ก็คือ โบนัสนะครับ Twin Network เดือนนี้นะฮะ ก็คลิกเข้าไปดูเลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นรายได้นะครับ จากโบนัสแผน Twin Network เนี่ยในเดือนนั้นๆนะครับ ของเพื่อนๆในรหัสนั้นๆ อย่างเช่นของผมเนี่ยที่ผมเปิดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นของรหัสที่ 1 นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดไล่ลงมานะครับ 2% เนี่ยที่เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะดู น้อยนิดนะครับ 8.50 บาทเนี่ยหรือ 2% ของ 425 PV แรกนะครับ ของคนใต้องค์กรของเราทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆลองดูครับ แค่เฉพาะรหัสที่ 1 นะครับ ผมรับรายได้เนี่ยรวมไปแล้วนะครับ ก็โดยประมาณ 2,300 กว่าบาทนะครับ นี่เฉพาะในรหัสที่ 1 ของผมรหัสเดียวนะฮะ สมมตินะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรักษาสิทธิ์นะครับ ด้วยเงิน 700 บาทนะครับ ที่เกิดจากการที่ระบบหักไปรักษาสิทธิ์ให้อัตโนมัติก็ดี หรือจะเป็นการที่เพื่อนๆซื้อสินค้าแล้วก็บริโภคใส่แผน Twin Network ก็ดีนะครับ เพื่อนๆว่ามันคุ้มไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นเราเสียเงิน 700 บาท แต่เราได้คืนมาประมาณ 2,300 บาทอะผมว่าคุ้มนะ แล้วก็ได้สินค้ามาบริโภคด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปดูถูกนะครับ รายได้จากแผนการตลาดช่องทางนี้ คราวนี้นะครับ วิธีการดูง่ายๆเลยว่ารหัสไหนควรจะรักษาสิทธิ์ รหัสไหนไม่ควรจะรักษาสิทธิ์ เพราะว่าแผนการตลาดช่องทางนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าทางบริษัทไม่ได้บังคับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกนะครับ หรือไม่อยากรักษาสิทธิ์ได้ไหม ก็ได้ครับ ก็ได้ แต่ว่าก็จะไม่ได้รับรายได้ในแผนการตลาดช่องทางนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยรายได้ตรงนี้ของเราเนี่ยมันคุ้มกับการที่เราจะต้องรักษาสิทธิ์นะครับ ก็รักษา แต่ถ้าเกิดคิดว่ามันไม่คุ้มนะครับ สมมติมันมีรายได้ตรงนี้แค่100 กว่าบาท เราอาจจะไม่ต้องรักษาสิทธิ์ก็ได้นะครับ แล้วยิ่งรายได้หลักนะครับ ในรหัสนั้นๆของเราเนี่ยไม่ถึง 3,000 บาทด้วยนะ บริษัทก็จะไม่เข้ามายุ่งอะไรกับเราเลยนะครับ แต่ว่าเราก็จะไม่ได้รายได้ตามแผนการตลาดช่องทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรหัสอื่นกันบ้าง วิธีการดูโบนัสนะครับ แผน Twin เนี่ย รหัสอื่นก็ให้เพื่อนๆมาคลิกที่เมนูดูข้อมูลศูนย์ธุรกิจอื่นนะครับ อย่างของผมเนี่ย ของผมมีทั้งหมด 15 ศูนย์ธุรกิจ เราก็ไล่ดูไปทีละศูนย์ธุรกิจเลยนะครับ ไปดูศูนย์ธุรกิจที่ 2 บ้าง อันนี้ก็คือศูนย์ธุรกิจที่2นะครับก็ให้มาคลิกเหมือนเดิมครับก็คือโบนัส Twin Network ของเดือนนี้นะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเลยฮะ เห็นไหมครับในรหัสที่2ของผมเนี่ยก็รับรายได้รวมไปประมาณสัก 1,400 บาทนะครับแบบนี้เนี่ยรักษาสิทธิ์แล้วคุ้มนะครับเพราะว่า เรารักษาสิทธิ์ไปเนี่ยอย่างของผมบางรหัสรายได้มันเกิน 3,000 บาทในเดือนนั้นอยู่แล้วบริษัทก็จะหักไปรักษาสิทธิ์โดยอัตโนมัติก็เท่ากับว่าผมเนี่ยแทบไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับแล้วก็ได้สินค้ามาบริโภครวมไปถึงได้รายได้ช่องทางนี้เพิ่มด้วยนะฮะมันค่อนข้างที่จะคุ้มสำหรับผมเลย เดี๋ยวลองไปดูรหัสที่รายได้มันอาจจะไม่ถึงบ้างนะครับสมมติผมไปดูรหัสที่15แล้วกัน แล้วก็คลิกโบนัส Twin เดือนนี้นะครับ เห็นไหมครับถ้าแบบเนี้ย รายได้รวมมันแค่ประมาณสัก270กว่าบาทนะฮะเพื่อนๆก็ดูเลยว่าเฮ้ยรายได้มันคุ้มไหมกับการที่เราจะรักษาสิทธิ์ถ้าคิดว่ามันไม่คุ้มเนี่ยเราก็ไม่ต้องรักษา นะครับ แต่ถ้าเกิดคิดว่าเฮ้ยรายได้ตรงช่องทางเนี้ย มันมีอยู่ประมาณสัก600นะครับ500-600 บาทเนี่ยแล้วเรารักษาสิทธิ์สมมตินะครับเราซื้อสินค้าเนี่ยเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงขวดเล็กเนี่ยในการรักษาสิทธิ์1ขวด เราก็จะได้เงินคืนมาประมาณ 500-600 บาทก็เท่ากับว่าเราซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลงถูกต้องไหมครับ เราก็จะได้สินค้ายงเหิงขวดเล็กมาบริโภคฟรีด้วย1ขวดถ้าบริษัทหักเข้าไปรักษาสิทธิ์โดยอัตโนมัตินะครับตามแผน เงื่อนไขที่2ก็คือมีรายได้ในรหัสนั้นรวมนะครับครบ 3,000 บาทในเดือนนั้นๆแต่ถ้าเกิดว่าในเดือนนั้นมีรายได้ 1,000 บาท 2,000 บาทบริษัทจะไม่เข้ามายุ่งอะไรกับเราเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอยากรักษาสิทธิ์คือเราต้องไปซื้อใส่เอาเองแต่บางคนเนี่ย รายได้นะครับในรหัสนั้นเนี่ยตามแผน balance team เขาไม่ถึงก็จริงนะครับคือเขาอาจจะไม่มีรายได้เลยแต่อย่าลืมนะครับแผนการตลาดช่องทางนี้คือโตข้างเดียวแล้วยังมีรายได้เพราะว่าบางคนนะครับมันโตไปข้างเดียวเนี่ยแค่เฉพาะแผนรายได้ตรงนี้เนี่ยเป็นหมื่นๆก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะควักเงินนะครับเพื่อรักษาสิทธิ์เพียงแค่425 PV แล้วก็มาแลกกับเงินหมื่นหรือหลายหมื่นเนี่ย หรือบางคนเป็นแสนนะครับผมว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาก็ดูว่ารหัสไหนนะครับที่เราจะต้องรักษาสิทธิ์ รหัสไหนมันคุ้มก็รักษารหัสไหนมันไม่คุ้มก็ไม่ต้องรักษา นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูรหัสที่1บ้างเดี๋ยวผมจะมีวิธีการสังเกตให้ว่ารหัสไหนนะครับได้ทำการรักษาสิทธิ์ไปแล้วมันจะขึ้นแบบไหน วิธีการดูนะครับว่ารหัสของเราเนี่ยรหัสไหนที่มีสิทธิ์ในการรับรายได้แผนการตลาดแบบ Twin Network นะครับในเดือนนั้นเนี่ยก็แค่เอาเมาส์ชี้ครับ แล้วเพื่อนๆนะครับสังเกตนะครับข้อความล่างเลยที่เขียนว่าเงินหักเข้าแผน Twin เดือนนี้700เนี่ยนี่คือรหัสที่ได้ทำการรักษาสิทธิ์เรียบร้อยแล้วซึ่งในรหัสของผมโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือมันจะตรงกับเงื่อนไขที่2ก็คือมีรายได้รวมนะครับในรหัสนั้นเนี่ยเกิน 3,000 บาทในเดือนนั้นมันก็จะหักเข้า แผน Twin Network เนี่ย700 บาทโดยอัตโนมัติแล้วก็ไปแลกกับรายได้ที่ผมจะได้ในแผน Twin Network เนี่ย 2% ลึกลงไป30ชั้นนั่นเองซึ่งเมื่อสักครู่นี้ผมก็ได้เปิดรหัสที่1ให้เพื่อนๆดูไปแล้วว่าแผน Twin Network ในรหัสที่1ของผมเนี่ย มันมีรายได้รออยู่นะครับประมาณ 2,400 กว่าบาทนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับตอนนี้เนี่ยผมอัดวิดีโอตัวนี้ก็คือวันที่24แสดงว่ายังมีเวลาอีกจนถึงสิ้นเดือนถูกต้องไหมครับ รายได้อาจจะมากกว่านี้อาจจะเป็น 3,000 4,000 ก็ได้ ถามว่าเราเสียไป700แต่เราได้คืนมา 3-4,000 เนี่ยคุ้มไหมครับโคตรจะคุ้มเลยถูกไหมครับแล้วผมเนี่ยมี15รหัสอย่าลืมนะเดือนเดือนหนึ่งผมก็ได้รายได้จากแผน Twin Network เนี่ยตกประมาณเดือนหนึ่งก็เกือบ 20,000 หรือบางเดือนก็ 20,000 กว่านะฮะนี่ขนาดว่าองค์กรผมยังไม่ได้เยอะมากนะครับมีประมาณเกือบหมื่นรหัสเท่านั้นเองและถ้าเกิดเพื่อนๆลองจินตนาการดูว่าถ้าเกิดวันนี้เพื่อนๆเนี่ยมีองค์กรที่มันแตกไปเองตามธรรมชาตินะครับเป็นหมื่นเป็นแสนรหัสเนี่ย คุ้มไหมล่ะโตครั้งเดียวเนี่ยรักษาสิทธิแผน Twin เนี่ยอย่างเดียวเนี่ยก็คุ้มแล้วถูกต้องไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำตามเงื่อนไขนะครับที่ผมบอกว่าถ้าเกิดซื้อมากกว่า425 PV ขึ้นไปนะครับหรือซื้อมากกว่า850 PV ขึ้นไปเนี่ยเพื่อนๆก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ 5% จากกองทุนรวมของ PV ของแผน Twin Network ด้วย คือบางคนนะครับสมัครเข้ามาเนี่ยต้องบอกงี้ก่อนว่า เป็นแค่ผู้บริโภคอย่างเดียวแต่บริโภคสินค้าทุกเดือนนะครับในแผน Twin Network นะครับเดือนละ850 PV 850 PV ติดต่อกันครบ3เดือนบริษัทก็จะหัก 5% นะครับจากกองทุนรวมเนี่ยเอามาให้เพื่อนๆ จะจ่ายนะครับทุก3เดือนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องบริโภคติดต่อกันนะครับให้ได้3เดือนโอเคนะครับตอนนี้ก็น่าจะพอเข้าใจกันแล้ว นะฮะ เดี๋ยวผมลองไล่ดูนะครับรหัสไหนที่มันไม่ได้รักษาสิทธิ์บ้างมันจะขึ้นแบบไหน ก็จะมีรหัสเนี่ยครับรหัสที่7ของผมเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับก็คือเงินหักเข้าแผน Twin เดือนนี้เนี่ยมันจะไม่มีเขียนขึ้นว่า700ก็แสดงว่ารหัสนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีโอกาสในการรับรายได้ของแผน Twin Network งั้นเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับว่ารหัสที่7ของผมเนี่ยมันคุ้มค่าที่ผมจะต้องซื้อสินค้าใส่ไหม อันนี้ก็คือ โบนัสนะครับแผน Twin Network นะครับใต้รหัสที่7ของผมทั้งหมดลึกลงไป30ชั้นได้ทั้งหมด 86.34 บาทเอง ถ้าเราสังเกตแบบนี้ก็แสดงว่ามันไม่คุ้มถูกไหมครับงั้นเราก็ไม่ต้องไปซื้อสินค้าใส่มัน นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับมีสัก 500-600 บาทเนี่ยค่อยซื้อหรือบางคน300บาท400บาทก็ค่อยซื้อก็ได้นะครับก็เท่ากับว่าเราได้ซื้อสินค้าได้ถูกลงนั่นเองนะครับแล้วก็ได้เงินตรงนี้ด้วย อ่ะโอเคคราวนี้มันจะมีอีกเมนูหนึ่งก็คือ MDP Twin Network นะครับมันมีเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวผมขอกลับไปที่ศูนย์ธุรกิจที่1ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดเมนูนี้ให้ดู คือ MDP แผน Twin Network นะครับต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า Manager Director แล้วก็ President เนี่ยมันไม่ได้มีแต่เฉพาะของแผน Balance นะครับ เราสามารถขึ้นตำแหน่ง Manager ของแผนรายเดือนได้ Director ของแผนรายเดือนได้รวมไปถึง President ของแผนรายเดือนได้ก็คือแผน Twin นั่นเอง คราวนี้นะครับเกณฑ์ในการวัดนะครับในการขึ้นตำแหน่งเนี่ยมันวัดจากไหน คือพูดได้ง่ายๆนะครับ หนึ่งหน่วยเนี่ยของแผน Balance Team เนี่ยก็คือ 3,400 คะแนนก็นับเป็น 1 หน่วยถูกไหมครับพอมีซ้ายครบ600ขวาครบ600ก็ขึ้นตำแหน่ง Manager ถูกต้องไหมครับ แต่ในการขึ้นตำแหน่งนะครับของแผน Twin Network เนี่ยจะใช้คะแนนนะครับที่นับเป็น 1 หน่วยเนี่ยก็คือ 4,200 PV ก็คือนับเป็น 1 หน่วย ซึ่งถ้าเกิดพูดได้ง่ายนะครับก็คือการเอา 425 PV เนี่ยเอามาบวกกันทั้งหมด 10 ครั้งนั่นเอง พูดได้ง่ายคือแผน Twin Network เนี่ยมันจะขึ้นยากกว่าแผนแบบ Balance นะครับประมาณ 10 เท่า แต่ผลประโยชน์นะครับในการขึ้นตำแหน่งของMDP นะครับของแผน Twin Network เนี่ยคือมันจะได้รับโบนัสรายไตรมาสนะครับทุกๆ 3 เดือนแล้วก็รายปีนั่นเองนะครับอย่างตอนนี้ของผมเนี่ยแผน Twin Network ของผมเนี่ยตอนนี้ก็ใกล้จะขึ้นตำแหน่ง Manager ของแผน Twin ละนะครับมีซ้ายอยู่ 484 ขวาอยู่ 459 นะครับซึ่งมันจะคำนวณทุกเดือนนั่นเอง ก็คือเอาคะแนนทั้งหมดเนี่ยเอามาหารด้วย 4,200 แล้วก็จะออกมาเป็นจำนวนหน่วยนั่นเอง ว่าใต้องค์กรของเราเนี่ยมีใครบริโภค 425 PV แรกก็จะเอามาคำนวณเป็นขึ้นตำแหน่งในแผน Twin Network นะครับ MDP นั่นเอง ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าบางคนเนี่ย เขาฝึกไงฝึกให้ใต้องค์กรเนี่ยมีการบริโภคซ้ำทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนอ่ะเชื่อไหมครับว่าบางคนเนี่ยขึ้นตำแหน่ง MDP แผน Twin Network เนี่ยเร็วกว่าขึ้น President แผน Balance Team อีก ก็ยกตัวอย่างเช่นพวกทางกัมพูชานะครับกัมพูชาเนี่ยเขาจะมีวินัยในการบริโภคกันมาก เลยทำให้เขาเนี่ยขึ้นตำแหน่งของแผน Twin Network เนี่ยเร็วมากๆคือขึ้น President แผน Twin เร็วมากๆอ่ะนะครับแล้วก็กินโบนัสรายไตรมาสนะครับแล้วก็รายกลางปีแล้วก็รายปีนั่นเอง เคลียร์ไหมครับสำหรับแผน Twin Network เพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับสำหรับของแผน Twin Network ก็เข้ามาศึกษาตรงนี้นะครับแล้วก็เข้ามาดูรายได้ของแผนTwin Network ตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับก่อนจะจบอีกนิดหนึ่ง ที่ผมบอกว่าถ้าเกิดซื้อเกินนะครับซื้อเกิน 425 PV ขึ้นไปเนี่ยแล้วมันจะเป็นเงินสดคืนนะครับมันก็จะคืนให้ตามนี้ นะครับมันจะมารวมให้อยู่ในนี้นั่นเอง เวลาเราเช็คเราก็เช็คจากตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคก็จบแล้วสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ความรู้นะครับว่าไอแผน Twin Network เนี่ยมองเหมือนมันดูน้อยนะแต่ถึงเวลาเนี่ยมันเยอะนะมันมหาศาลนะแล้วก็มันเป็น passive นะ ถ้าเพื่อนๆมีความมุ่งมั่นนะครับในการทำนะครับก็แผน Twin Network ก็เป็นอีกแผนหนึ่งที่จ่ายเยอะเหมือนกันแล้วก็มหาศาลมากๆคือบางคนเนี่ยแค่บริโภคก็ได้แล้วรอรับรายได้จากกองทุนรวมก็ได้คือบริโภคเดือนละ850 PV นะครับติดต่อกันครบ3เดือนก็มีโอกาสในการรับสิทธิ์นะครับในการรับรายได้จากกองทุนรวม 5% ของแผน Twin Network เหมือนกันครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงแค่เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่นะครับในวิดีโอหน้านะครับว่าผมจะมาสอนเรื่องอะไรนะครับสวัสดีครับ